โยม เดี๋ยวอวดอีกนิด เดี๋ยวจะว่าทองคำ
ครับอันนี้ยังไม่ได้ตัดปีก
เหรียญนำฤกษ์ไม่ตัดปีก
ทองคำ
ไม่ตัดปีก
ไม่ตัดปีกแบบนี้เลย
โยม
แบบนี้เลยนะอ๋อแล้วก็ไปจาน
เหรียญ พระหูรมาน
ด้านหลัง
ใช่ครับ
วัดโคก
จาน
มหาต่ออาจารย์ให้ทุกอันเหมือนกันแต่ก็
มณี ตอนนั้นทองคำ
อ๋อ
จารย์ไปแล้วรอบหนึ่ง
ครูบาต่อ
อ๋อจานแล้วอันนี้เนื้อเงิน
ให
เนื้อเงิน 99.99
้จอง 10 เหรียญแรกที่ปั๊มให้หลวงปู่ศิลาจารย์
อ่าฮะแล้วก็ ติดทองด้วย
ปิดตะกรุดหลวงปู่ศิลาจารย์มาให้ตะกรุดทองเหลือง
โยมเชื่อไหมอันนี้ทองจริงพูดหน้าหลวงพ่อแจ้งครูบาจุดเลยก็ได้
อ๋อตะกรุดทองเหลืองหลวงปู่ศิลาจารย์มาให้
หลวงปู่ศิลา
นะนี่ฮะ
จารย์ปั๊บ
สวยเลย
หลวงปู่ศิลาบอกมาหาต่อ
เก็บรายละเอียดได้ดีมากนะครับนี่ฮะ
ผมเอาเลยเด้อ หลวงปู่ศิลาซื้อเหรียญ
โยมเขารอตรงรถ
โยมสื่อมวลชน ผมคิดว่า10,000 3,500 3 เหรียญนี่ช่วยสร้างห้องน้ำ เขามี99 เหรียญ 3,500 โยมคนไหนที่จะรับ โยมไปลงทะเบียนใช่ไหมหรือรับได้เลยไหมพี่คิว ไปลงทะเบียนก่อน โยม99 เหรียญเนื้อเงินแล้วก็ด้านหน้าที่ปั๊มแผ่นทองที่หลวงปู่ศิลาจารย์ก็คือเขาปั๊มเงินก่อนแล้วก็ทอง มีแค่99 เหรียญเหรียญเท่าไหร่นะ 3,500 โยมลงไปลงทะเบียนที่โต๊ะ ไปลงทะเบียนที่โต๊ะใครจะรับ 3,500 เนื้อเงิน นะเนื้อเงิน มี99 องค์นะมี99 องค์เสร็จพระครูต่อจะจานแล้วก็ต่อโค้ด ชมได้เลยโอ้โหสวยมาก เดี๋ยว เฮียออสก็เอา5 เหรียญแล้วอะ เฮียออส5 เหรียญ แค่99 เหรียญนะ คนที่จะรับครูบาเราถือเหรียญทองคำตอนนี้ เราถือเหรียญทองคำ อัศจรรย์มากหลวงพ่อแจ้งอัศจรรย์จริงหมดยังนิดเดียว99 เหรียญ
อันนี้เป็น
เหลือเท่าไหร่เจ้าหน้าที่
เหรียญเนื้อทองคำนะ
3 เหรียญ30ใครจะรับนะเหรียญเป็นเนื้อเงิน อกแหนบ เป็นแผ่นทองที่ครูบาไปให้หลวงปู่จารย์ ของแท้ โยมไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยพระนี่พูด อำหรือเปล่าหยอกหรือเปล่า ฉันเป็นคนเอาแผ่นทองไปให้หลวงปู่จารย์เอวัง วิชโย โห ติชโยสุชยมังคะเล อปราชิตาปัลลังเก เส เส ปะเวโกคะเล อภิเส เก สัพพะโท ตานังอาคา ปฏิสุนาคาตังสุมังคารังสุปาทานังสวัสดิตังสุขโนสุมโห สุยิทังพระมจาริ ปทา ทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโน กัมปเนเทเตปทากินาปทากินานิกาโต เต ปทา กิเน
ประทานด้วยเทพพรหมเทวดาทั้งหลาย ให้ทุกท่านที่มาร่วมพิธีเทมวลสารในคราครั้งนี้ ให้ได้รับเงินแสนให้ได้รับเงินล้านกลับไปให้โชคดีมั่งมีเงินทองตั้งจิตอัญเชิญสมเด็จองค์พระธงอัญเชิญองค์หลวงพ่อแจ้งอัญเชิญบารมีแห่งหลวงปู่ปานวัดบางนมโค บารมีหลวงปู่ฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าทรงและบารมีเทพเทวดาประจำตัวของทุกท่าน ตั้งใจสวดพระคาถาเงินล้าน โดยพร้อมกัน สัมปติชามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทายโย วิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหา รือสาธุดังๆสาธุดังๆสาธุดังๆให้รวยเป็นเศรษฐีทุกคนนะโยมนะ ให้หมดหนี้ทุกคนนะโยมนะ ให้เจริญรุ่งเรืองทุกคนนะโยมนะ วันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์ ญาติโยมมาทั่วฟ้าเมืองไทย วันนี้ขอบคุณท่านพลตรีนรทิพย์โพยนอก ขอบคุณนะโยมท่านกิตภพจันทุดง ท่านกิติสันสัมปรสิทธิ์ท่านชัชวาลวงจรคุณพ่อสมบัติคุณพ่อออสแล้วก็คณะแม่สุนันท์แม่รติพรทุกท่านทุกๆคน คณะกรรมการวัดแจ้งในทุกๆคน พร้อมร่วมคณะนักแสดงดาราโกบอย ทุกท่านวันนี้ที่ได้เสียสละเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง โยมกิ๊กคิวพลาน นะที่ได้เสียสละทุกสิ่งอย่างแรงทรัพย์แรงปัจจัย มาสรรสร้างเหรียญ ลูกพ่อแจ้งนั่นก็คือเหรียญเศรษฐีลูกพ่อแจ้ง ขอบารมีองค์หลวงพ่อแจ้ง ที่เป็นรุ่นสร้างกฐินรุ่นกฐินวัดแจ้งใน เป็นรุ่นประวัติศาสตร์ใครมีไว้บูชาใครมีไว้ติดตัวใครมีเหรียญหลวงพ่อแจ้งไว้ประจำกาย ทุกท่านจะหมดหนี้ ทุกท่านจะโชคดี ทุกท่านจะรวยเป็นเศรษฐี ลูกหลวงพ่อแจ้งไม่มีจน อ้าวทีนี้รับพรจากพระสงฆ์อีกครั้งกรวดน้ำนะอามวนได้สายสุดเลย
โยมเป็นนั่งประจำที่อันนี้สายสิญจน์ดึงเอาเลยเพราะว่าเป็นสายสิญจน์มงคลเนี่ยดึงขาดได้เลยเนี่ยกำนี้ใช่กำแล้วก็ดึงได้เลยเพราะเป็นได้ฝ้าย ดึงได้เลย
วหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตัง ปัจฉิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจโต สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติราโสยถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โควินัสสตุมาเตภวัต ตรายโยสุขีทีกายโกภวะอภิวาทนาสีริสเนจาวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วาทานติอายุวันโนสุขัง ภารังภวะ
ลองไม่พักเรียนเชิญด้านหน้าเลย ในคณะของท่านนั่งคู่กับท่านเลยอยู่กับท่านเลยอีคิวยังถ่ายภาพด้านหน้าเลยเรียนเชิญด้านหน้า ด้านหน้า เปิดลังโชว์เลยนะ
พี่คิวเปิดลังโชว์นะพี่คิวเปิดลังโชว์
วันนี้มอบเหรียญเสื้อเกราะ ให้กับทหารกล้าผู้จะปกป้องชายแดนสาธุดังๆ วันนี้ให้ท่านแม่ทัพถือโชว์ให้หน่อยท่านแม่ทัพท่านรองแม่ทัพถือ ชอบเรียกแม่ทัพยืนใกล้ตัวเองแสดงว่าต้องมีข่าวดีนะ ท่านถือโชว์ให้หน่อยเสื้อเกราะถือเฉพาะเสื้อเกราะเลย
แป๊บหนึ่งนะ โอ้ที่สุดเลยวันนี้ มากด้วยพุทธคุณมากด้วยบารมี
แย่ซูมมือนายหน่อย
ครบไหมคะโอเคไหมคะ
เดี๋ยวนะทีมงานกูไปไหนวะเนี่ย
ทีมงานอยู่ไหนทีมงาน
ขออนุญาตนะครับ
อ๋อขอท่าพนมมือหน่อยได้ไหมคะขออีกรอบนึงค่ะขอท่าพนมมือให้
ขอบคุณพี่ๆน้องๆดารานักแสดงทุกคนที่
ทีมงานโกไปไหน
มาเป็นกำลังใจมาสร้าง มิติของการให้คนได้รู้จักวัดแจ้งในให้เห็นว่า
นารับแจกวัตถุมงคลนะครับที่วัดแจ้งในนะครับ แน่นเลย นะทยอยขึ้นมานะครับ
สององค์เลยสาธุ แบสองมือเลยครับแบสองมือฮะ แบสองมือนะครับแบสองมือแล้วเดินไปเลยจ้า มีตาปั๊มมาทุกคนนะครับ หายเลยมีตาปั๊มมาทุกคนแล้ว
รับดีรออยู่
ใครจะปล่อยนะเซียนข้างล่างเขารออยู่นะจ๊ะ เซียนบอยเบอร์9รับ 1 ระบบดีมากครับระบบดีมากเลย ไม่วุ่นวายครับ แบสองมือเลยครับแบสองมือ
เดินเลยเดินเลย
วันนี้เดินเลย เดี๋ยวผมจะไปบอกให้ข้างล่าง แบสองมือเลยครับสองมือเลยครับ ยอด สาธุลูก แบสองมือเลยครับแบสองมือเลยแบสองมือเลยจ้าแบสองมือรอเลย
ต้นบอกให้แบมือรอเลย
แบสองมือรอเลยฮะแบสองมือรอเลยครับ แบสองมือรอเลยครับเดินออกไปเลยครับ